ธุรกิจเช่าชุดไทยที่วัดอรุณกำลังบูมแบบสุดๆครับ ตอนนี้นะครับไม่ได้มีเพียงแค่นักท่องเที่ยวชาวจีนเท่านั้นที่ชื่นชอบในการใส่ชุดไทยย้อนยุคมาถ่ายรูปที่พระปรางวัดอรุณนะครับ แต่สังเกตได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ต่างก็ให้ความชื่นชอบที่จะใส่ชุดไทยถ่ายรูปกับพระปรางวัดอรุณ และเมื่อมี demand สูงขึ้นหลายเท่าตัว จึงทำให้เกิดผู้ประกอบการร้านเช่าชุดไทยเป็นจำนวนมากบริเวณวัดอรุณ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดอรุณนะครับ ซอยวัดอรุณหน้าวัดอรุณตอนนี้กลายเป็นร้านเช่าชุดไทยไปหมดแล้วนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีร้านเช่าชุดไทยที่เปิดให้นักท่องเที่ยวครับ มาเช่าชุดไทย ด้านนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่า นี่นะครับร้านเช่าชุดไทย ตอนนี้แทบทุกบ้านจะเปลี่ยนเป็นร้านเช่าชุดไทยไปหมดแล้วครับ
ทำให้เกิดการแข่งขันด้านราคาแย่งลูกค้ากัน ทำให้บางร้านนะครับลดราคาให้เช่าเพียงแค่100 บาทต่อวันเท่านั้น
เท่าไหร่ครับวันหนึ่ง
200ครับ
200ทั้งชายทั้งหญิงเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วตากล้องเนี่ยเข้าไปถ่ายคิดยังไงครับ
ราคา rate อยู่ที่1คนถึง2คนอยู่ที่1,500ครับ
โอเค
มาเลยครับ วัดอรุณพร้อมต้อนรับครับ
ได้
เรามาฟังเสียงของทางเจ้าหน้าที่วัดกันนะครับ
เจ้าหน้าที่วัดก็เป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่ชาวจีนฮ่องกงเวียดนาม
ใช่ ครับ
ที่นิยมใส่ชุดไทยครับ
ฝรั่งใส่ไหม
ก็เป็นบางรายที่ให้ความสนใจครับ
ใส่ชุดนักเรียนไหมพี่
ใช่ก็มีมาเหมือนกันชุดนักเรียนก็มีแต่มีน้อยส่วนน้อย
มีแต่ส่วนนะ
ส่วนมากจะเป็นชุดไทยนะครับเพราะว่าเขามีกระแสจากทางบ้านเขา
ครับผม
Ni hao.
Where you come from?
We come from Hong Kong.
Why you wear a Thai traditional dress?
Because it's very special and we can only find this in Thailand.
And you?
Very famous on the internet, so look, we all look different and they have different color.
Yeah, everyone wear it. <laughs>
Yeah.
สำหรับผมแล้วนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จของประเทศไทย ที่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์เอกลักษณ์ของประเทศเรานั้น ดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ที่ทำให้เขารู้สึกถึง ความสบายๆของประเทศเรา ที่ทำให้เขานั้นอยากจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง
People here are very nice, super nice.
Okay, super nice. Okay.
And I think the food are very good and very cheap.
Okay. Thank you so much for
Thank you.
the video.
Okay, like this video and comment and share to your friends.
Okay.
<laughs>